สวัสดีครับเพื่อนๆผมเขยสกลคนทำเกษตรนะครับผมวันนี้ก็เข้ามาอัปเดต ป่ายางนาในในในสวนนะครับผมที่อ่าได้ทำการลงเชื้อเห็ด ระโงกไว้นะครับผมทั้งระโงกเหลืองระโงกขาวเนาะครับผมก็เข้าจะเข้าปีที่สามแล้วนะครับ ก็มีตายไปสองต้นสามต้นนะเพราะว่าด้วงเจาะนะครับผมก็เอาเชื้อมาใส่ทุกปีเนาะเป็นเห็ดเชื้อเห็ดสดปีนี้ก็ อ่าเป็นผลแล้วนะครับผมเป็นผลแล้วเนาะก็เป็นปีแรกที่เห็ดเพิ่งออกนะครับผมเพิ่งเพิ่งยังไม่เห็นเมื่อกี้นี่เองเนาะกะว่าจะเอาเชื้อเห็ดสดมาใส่เพิ่มนะครับผมก็เป็น นี่ครับ เห็ดระโงกขาวนะครับผม สามดอก นะครับตอนตัดหญ้าตอนนั้นก็ไม่เห็นนะสองวันสามวันที่แล้วเนาะก็เราไม่ได้สังเกตนะผมอันนี้เป็นเพิ่งเห็นต้นเดียวนะครับผมปีนี้เนาะก็เดี๋ยวนี้ก็จะปล่อยเป็นให้เขาเป็นเป็นเชื้อไปนะครับผม ก็ ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับผมถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับในการ ปลูกป่ายางนาสร้างป่าเห็ดนะผมแล้วก็มีที่จะลงเป็น ผักหวานป่าด้วยนะครับผมอันนี้ปลูกอยู่ที่ น่าจะประมาณงานหนึ่งนะผมประมาณหนึ่งงานเนาะประมาณสี่สิบ สี่สิบกว่าต้นนะผมไม่เยอะนะผมปลูก นะครับสี่สิบกว่าต้นนะครับผม ก็แปลงนี้คือจะไม่ใช้สารเคมีเลยนะผมจะไม่ไม่ใช้สารเคมีเลยทั้งยาฆ่าแมลงทั้งปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่เลยนะผมก็คือปล่อยปลูกให้เขาตามธรรมชาติปีแรกปีแรกอาจจะมีใส่บ้างครับปีแรกอาจจะไปใส่พวกเอ่อขี้วัวขี้ควายนะผม นะครับแล้วก็ขี้วัวขี้ควายแห้งเนาะแล้วก็ปล่อยแล้วก็ให้ตัดหญ้าตามปกตินะครับผมเนาะตัดหญ้าตามปกติเนาะก็มีโตบ้างไม่โตบ้างเนาะก็วันนี้ก็เพิ่งเห็น ก็เลยเออดีใจเลยว่าโอ้โอเคแสดงว่าเรา ประสบผลสำเร็จแล้วครับออกแล้วอย่างน้อยก็ออกหนึ่งต้นนะครับผมอนาคตก็อาจจะทยอยออกเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ ก็ยังตัดหญ้ากันไม่เสร็จไปแล้วนะครับผม อ่ะก็ปลูกเข้าปีนะอย่างที่บอกว่าปลูกเข้าเกือบจะเข้าจะครบจะครบสามปีแล้วนะนะผมก็ต้นไม่สูงมากอะไรมากเนาะ ประมาณนี้นะผม ก็มาอัปเดตให้ดูนะครับผมว่า อันนี้คือผมแต่ก่อนชุดแรกที่ใส่ก็ลองมาดูคลิปเก่าๆเนาะผมเคยได้ทำ อ่าปั่นเชื้อเห็ดเอามาราดด้วยแล้วก็อ่าเอา ดอกเห็ดสดมาเอาเอามาฝังดินไว้ด้วยนะครับผมนะก็ไม่รู้ว่าตัวเชื้อตัวไหนแต่ว่าที่ใช้เป็นเห็ดสดทั้งหมดนะครับไม่ไม่ได้ใช้หมักเนาะใช้ปั่นเอาเนาะไปปั่นแล้วก็ใช้เป็นเป็นดอกเอานะครับผม อ่านี่ครับก็ถือว่าโอเคครับผมให้ได้ชื่นใจให้ออกมาได้ชื่นใจนะครับผม อ่าน้องก็มีสามดอกแล้วนะครับผม อ่าคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับผมฝากติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมครับสวัสดีครับ